ได้เข้าเด้อครับพี่น้องกลับบ่ได้เรียก
ไม่เอาใหม่ไม่
บ่เอาไม่จังไดเอาไม่บ่ได้เอาไม่บ่ได้
ไม่ ไม่ ไม่
เอาไม่บ่ได้
คนแพ้แล้วมันทำแบบนี้ก็ไม่เป็นไร ให้เขาไปแล้วกัน
กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทั้งหลายมื้อนี้อยู่กับช่องคนหัวเกรียนอีกแล้วครับมื้อนี้ผมสิมาเฮ็ด challenge สิเข้าเซเว่นโดยเงิน 60 บาท
Okay.
ไปซื้อของ 3 อย่างครับ อย่างแรก น้ำ2ข้าว3อิหยังก็ได้ครับ โดย 60 บาทนี้ต้องมีเงินทอนกลับมา 1 บาทครับก็สิจับเวลาสิแข่งกันกับน้องกุ้ง ว่าผู้ใดสิเฮ็ดภารกิจนี้สำเร็จสิเป็นจังใด ไปเบิ่งกันเลยครับ ว่าภารกิจนี้ของผมสิสำเร็จบ่ มาแล้วครับมาแล้ว
เอาหยุดหยุดหยุดเริ่มไหมเริ่มไหมเป็นยังไง
ตืบ
เริ่ม
Run.
เอามาแล้วค่ะ
เล่านาทีที่เข้าอยู่ในเซเว่นดิซื้ออะไรมาบ้าง
ตอนอันดับแรกนะไปเราก็ไปดูราคาข้าวก่อน
อ่า
แล้วไม่ดูเลยนะว่าข้าวอันนั้นอร่อยหรือไม่อร่อยเราไม่ดูเราโฟกัสแค่ราคาเราเจอราคา39
อ่า
บาทปุ๊บเอามาเลยจ้า
อ่า
ข้าวผัดไก่เกาหลีอันนี้ไม่ค่อยชอบต่อไปก็จะไปซื้อน้ำ
อืม
หาอยู่นานไม่มี10 บาทเจอไอเนี้ยเขาเรียกว่าอะไรวะบิ๊กเหรอน้ำ นั่นแหละบิ๊กนี่แหละต่อไปก็เป็นขนม นี่ทาโร่10 บาทรวมกันทั้งหมดตึงตึงตึง 59 บาทจ้า
อืม เฮ้ยมีใบเสร็จ มีใบเสร็จด้วยมีเงินทอน1 บาทด้วยมีเงินทอน1 บาทด้วย
ไหนวะราคานี้59 บาททุกคนดูเลย
หายตรวจ ตามชิ้น59 บาทจริงด้วยเย้ น้องกุ้งทำภารกิจนี้สำเร็จนะครับ
ตึ
แต่น้องกุ้งใช้เวลาไป4
ง
นาที 32 วินาที
เอาเรามาดูของพี่เอกบ้างว่านางได้อะไรมา
อันดับแรกที่ผมเข้าไปเซเว่นนะผมบ่ได้เบิ่งเขาเลยว่าเขาอีหยังผมเบิ่งราคา39 บาทพี่น้องแต่บ่ได้อ่านว่ามันเป็นเขาอีหยังเด้แต่สิ่งที่ได้มาข้าวผัดไข่ไก่เทอริยากิ
คิดว่า39 บาทเหรอ
แมนครับ อันนี้ <laughs> มาบอกยังบ่บอกราคา อันนี้10 บาทอันนี้ก็10 บาทเบิ่งราคาครับพี่น้อง 59 บาท
เอาจริงเหรอ
ฮะ
จริงเหรอ
ทอน1 บาทครับพี่น้องทอน1 บาทครับ ทอน1 บาท
55 บาท ทุกคนเขาพี่เอ็กซ์หมดไปทั้งหมด55 บาท
เดี๋ยวผมสิย้อนไปเบิงตอนที่ผมอยู่ในเซเว่น ผมเบิงแต่ราคาครับผมไม่ได้อ่านว่าเขามันเป็นเขาอีหยังครับผมหยิบมาเลยผมว่า
เห็นราคาแล้วก็หยิบไปเลยใช่ไหม
ผมเห็นราแมนผมเห็นราคา39 บาทผมหยิบมาเลยเหลืออีก20 บาทจังได้ก็ได้แท้ๆว่าอย่างละ10 บาทผมก็ไปเอาน้ำ10 บาทแล้วก็ เอาชาวกล้วยอีก10 บาทผมมาเป็น59 บาทเป๊ะแท้มั่นใจไปเช็คราคาเข่ากล้องแรก35 บาทตายแล้วผม พลาด
ถือว่าภารกิจนี้พี่เอ็กซ์ไม่สำเร็จนะคะคนแพ้ก็ต้องโดนทำโทษโดยการ เลี้ยงข้าวตอนเย็น
โอเคนะตามตกลงนะ
เออ
ให้ผู้ชมทางบ้านเป็นพยานนะเลี้ยงเขาก็ได้พี่น้องได้เขาเด้อครับพี่น้องกลับบ่ได้เลี้ยง
ไม่ ไม่ใช่
บ่ได้กลับบ่ได้เลี้ยงพี่น้องแม่นบ่ได้ยินบ่ว่าเลี้ยงแต่เขาเนาะพี่น้อง
อะไร คนถ้าบอกว่าไปกินข้าวแล้วตัวเองพูดยังไงตัวเองไปกินข้าวกับดีไหมอย่างนี้เหรอ
เอ้ามันก็ต้องบอกให้เบิดตัวเนาะแม่นบ่พี่น้อง
เออ ถ้าซื้อก๋วยเตี๋ยวล่ะเขาพูดว่าไปกินข้าวไหมไม่ได้บอกว่าตัวเองไปกินก๋วยเตี๋ยวกัน
เอาก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวก็ว่าก๋วยเตี๋ยวตัวเนาะพี่น้องเนาะ
แล้วข้าวล่ะตัวเองไปกินข้าวกับกันเถอะเนี่ยเหรอ
ฮะ ไปกินกับข้าวไงนี่เลยเด้อพี่น้อง ต้องชี้แจงให้ชัดเจนเด้อพี่น้องเด้อ
ไม่ไม่
นั่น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 บ่ได้บ่ได้
ไม่เอาต้องแพ้เนี่ยแพ้แล้วก็ผ่านไปอย่างเงี้ย
บ่ ได้พลาดผมก็เฮ็ดตามที่บอกเลยบอกว่าให้เลี้ยงเขาผมก็สิเลี้ยงเขา
มันกินได้เหรอแค่ข้าวข้าวกับน้ำปลาเงี้ยเหรอ
เอา อยากกินกับกะซื้อเอาซะว่าบอกว่าสิเลี้ยงเขาผมก็ว่าผมสิเลี้ยงเขาเนาะ
อุ้ยคนแพ้ก็เนี่ย
เอาให้เจาะจง
เจาะจงไปเลยใช่ไหมว่าแบบให้ทำอะไรเงี้ยใช่ไหม
ต้องเจาะจงเด้พี่น้องอ้ายคนซื้ออ้ายคนซื้อ
งั้นเอาไหมเอาไหม เอาไหม
อ้ายเป็นคนบ้านนอกอ้ายคนซื้อ
เอาไหมไม่กินไม่
บ่เอาไม่จังไดเอาไม่บ่ได้เอาไม่บ่ได้
ไม่ ไม่
เอาไม่บ่ได้ เว้าแล้วคันสิเอาเขาก็เอาแต่เขา
โอเค ทุกคนคนแพ้แล้วมันทำแบบนี้ก็ไม่เป็นไร ให้เขาไปแล้วกันมาทุกคนมากินข้าวกัน ไปซื้อข้าวแล้วกินแค่ข้าวนะไม่ต้องกินไก่นะป้าป้ากินข้าว
ลูกสาว
กินกับข้าวดีกว่าทุกคน เอ๊ะก็กินข้าวนะเมื่อกี้บอกว่าไปซื้อข้าว
นั่นแหละครับพี่น้องผมสะเป้าเองที่ผมพลาด ก็อยากให้พี่น้องทั้งบ้านได้ศึกษาดีๆมีหยังก็อ่านศึกษาให้เข้าใจก่อนจังสิบ่ได้ถืกตั๋วถืกโกงเด้อครับพี่น้องคันเฮาเฮ็ดหยังด้วยความเร่งรีบนะมันอาจสิเกิดความผิดพลาดคือจังผมได้นี่ล่ะพี่น้อง ศึกษาอ่านก่อนเด้อพี่น้องทำความเข้าใจก่อนจังสิบ่ได้ถืกขี้ตั๋วจังสิบ่ได้ถืกโกง คันพี่น้องมักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เฮาเฮ็ดคลิปต่อไปเด้อครับสำหรับมื้อนี้ ไปกินข้าวหา19 บาทก็ได้ครับพี่น้องครับไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ